สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel นะครับ ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตแล้วก็สมาร์ทโฟน วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเดสก์ท็อปนะครับคำที่ คนใช้ระบบปฏิบัติการ Windows เนี่ยได้ยินกันอยู่บ่อยครั้งนะครับ แล้วก็ผู้ที่เริ่มต้นใช้งานคอมพิวเตอร์ใหม่ๆ ก็ยังอาจจะไม่ทราบนะครับว่าจริงๆแล้วเดสก์ท็อปคืออะไร แล้วก็มีประโยชน์อย่างไรกับการใช้งานคอมพิวเตอร์บนระบบปฏิบัติการ Windows ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกันว่า Desktop คืออะไร เมื่อพูดถึง Desktop นะครับ Desktop ก็คือพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับ เมื่อเราเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับ ด้วยระบบปฏิบัติการ Windows มีการใส่รหัสผ่านเข้ามายังหน้าจอตรงนี้ หน้าจอทั้งหมดตรงนี้จะเรียกว่า Desktop แล้วมันมีประโยชน์อย่างไร แล้วมันดียังไง แล้วทำไมเราจะต้องใช้งาน Desktop ให้เป็น มาดูกันต่อเลยนะครับ บนหน้าจอ Desktop เนี่ยจะประกอบไปด้วยไอคอนต่างๆ เหล่านี้นะครับ ซึ่งก็ แสดงให้เห็นบนหน้า Desktop ไอคอนต่างๆ เหล่านี้นะครับ เราสามารถเพิ่มก็ได้ เราสามารถลดก็ได้นะครับ แล้วก็ไอคอนแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะการทำงานเฉพาะตัวของเขานะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะโชว์หรือสามารถที่จะซ่อนได้ ผมยกตัวอย่างนะ ไอคอนพื้นฐานบน ระบบปฏิบัติการ Windows บนหน้าจอ Desktop เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย This PC Network นะครับ แล้วก็ Profile ตรงนี้ Recycle Bin แล้วก็ Control Panel พื้นที่ตรงนี้นะครับ ไอคอนต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเราสามารถโชว์ก็ได้ไม่โชว์ก็ได้ ซึ่งโดยปกติแล้ว เวลาติดตั้งระบบปฏิบัติการ Windows ใหม่ๆ หรือว่าสร้างโปรไฟล์ขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับ เราก็มักจะไม่พบกับไอคอนเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปดูกันว่าถ้าจะซ่อนหรือว่าจะโชว์ไอคอนเหล่านี้จะต้องทำยังไงกันบ้าง ณ ขณะนี้นะครับไอคอนเหล่านี้กำลังโชว์อยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะซ่อนไอคอนเหล่านี้ไปนะครับ วิธีการก็คือว่าให้คลิกเมาส์ขวาบนพื้นที่ว่างๆของหน้าจอนะครับ หลังจากนั้นเลื่อนไปที่เมนูที่มีชื่อว่า Personalize นะครับ ซึ่งก็จะปรากฏ หน้าต่างของการ Setting ขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราคลิกเมาส์ไปที่เมนูที่มีชื่อว่า Theme นะฮะ แล้วให้สังเกตนะครับทางด้านขวาในส่วนของ Related Settings ตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า Desktop Icon Setting ให้เรานำเมาส์ไปคลิกที่ Desktop Icon Setting นะครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ ก็จะได้ Dialog Box นะครับ ปรากฏขึ้นมามีชื่อว่า Desktop Icon Setting นะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าส่วนนี้จะบอกว่า Desktop Icon นะครับ และก็จะมี checkbox ให้เราเลือกว่า เราจะเลือกให้ไอคอนใดโชว์อยู่บ้าง เช่น ไอคอนของคอมพิวเตอร์ ไอคอนของ User File ไอคอนของ Network Recycle Bin แล้วก็ Control Panel นะครับ เราบอกว่าเราจะปิดไปทั้งหมดไม่ให้โชว์เลย เราก็แค่นำเมาส์ไปคลิกเอา checkbox ออกทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็คลิกไปที่ปุ่ม Apply นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มโอเคได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะย่อหน้าต่างนี้ลงมากันนะครับ พอย่อหน้าต่างลงมาก็จะเห็นว่าไอคอนดังกล่าวที่เราได้นำ checkbox ออกไปแล้วนั้นก็หายไปจากหน้าจอแล้วนะครับ ในทางกลับกันนะครับ หากต้องการให้ไอคอนต่างๆ เหล่านั้นโชว์กลับขึ้นมาเหมือนเดิมก็คลิกเมาส์ขวาบนพื้นที่ว่างๆของหน้าจอเหมือนเช่นเคยครับ แล้วก็คลิกไปที่เมนูที่มีชื่อว่า Personalize เหมือนเช่นเคยนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Theme เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Desktop Icon Setting นะครับ แล้วก็ checkbox ให้ครบถ้วนนะครับ ทั้ง 5 ช่องนะครับ กด Apply แล้วก็คลิกที่ปุ่มโอเค ย่อหน้าต่างนี้หรือจะปิดไปเลยก็ได้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเห็นว่าไอคอนต่างๆ เหล่านี้ก็จะกลับมาปรากฏเหมือนเช่นเคย เพียงแต่ว่าตำแหน่งก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งตรงนี้ได้นะครับ โดยการ เลื่อนนะครับ เลือกคลิกเมาส์ค้างแล้วก็ลากนะครับ ไปวางตำแหน่งที่เราต้องการได้ ตรงนี้เป็นวิธีการในการใช้งานเดสก์ท็อปในเบื้องต้นนะครับ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดต่างๆเนี่ยมากมายเลย เพื่อใช้ในการบริหารจัดการเดสก์ท็อปของเราอ่ะตอนนี้ผมก็จับเรียงนะครับ เอาไว้ให้เป็นระเบียบตามความต้องการของเราเนี่ยแหละครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการที่จะให้ไอคอนไหนอยู่บริเวณพื้นที่ตรงไหน ซึ่งผมก็ต้องบอก ก่อนว่านะครับไอคอนแต่ละตัวเนี่ยเขามีความสามารถ ที่แตกต่างกัน ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมให้นะครับ เราลองมาไล่กันทีละตัวนะครับ เริ่มตั้งแต่ Network กันก่อน ซึ่งในความเป็นจริงแล้วก็ควรจะเริ่มที่ This PC กันก่อน แต่ว่าเนื่องจากว่า This PC นั้นค่อนข้างมีความสำคัญนะครับ ผมก็เลยจะโฟกัสไปที่ตัวที่มีความสำคัญน้อยไปหาตัวที่มีความสำคัญมากก็แล้วกันนะครับ เริ่มกันที่ Network กันก่อนนะครับ ไอคอน Network ตรงนี้นะครับ เมื่อเราเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการ set Network นะครับ เพียงแต่ว่าตรงนี้ยังไม่มีการติดตั้ง Network ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์แต่อย่างใดนะครับ แต่ก็ให้ทราบเอาไว้ว่าถ้าหากต้องการที่จะแชร์ไฟล์หรือว่า set Network เราก็จะเข้ามาในส่วนนี้นะครับอ่ะปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับ ตัวต่อมาก็คือ Recycle Bin Recycle Bin ก็คือถังขยะที่พร้อมจะนำงานของเรากลับมา ถ้าหากว่าเรายังไม่ได้นำถังขยะออกไปจาก โทษที ถ้าหากว่าเรายังไม่ได้นำขยะออกไปจากถังขยะนะครับ เราก็สามารถที่จะนำไฟล์เหล่านั้นกลับคืนมาได้ตลอดเวลานะครับ ต่อมาในส่วนของโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ เมื่อเราสร้าง User ขึ้นมานะครับ ไม่ว่าชื่ออะไรก็ตาม ชื่อตรงนั้นก็จะมาแสดงในส่วนของโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นในส่วนของ User File นั่นเองนะครับ ที่เราได้ซ่อนได้โชว์กันในตอนต้นๆของคลิปนะครับ ต่อมาก็คือส่วนของ Control Panel นะครับ เมื่อเราเข้าไปใน Control Panel จะเป็นการควบคุมการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเข้ามาใน Control Panel แล้วเราก็จะต้องศึกษาวิธีการใช้งานปรับแต่งระบบปฏิบัติการ Windows ของเราเนี่ยนะครับ อีกมากมายเลย เอาเป็นว่าในเบื้องต้นในเรื่องของ Desktop เนี่ยผมค้างในส่วนของ Control Panel ตรงนี้เอาไว้ก่อนอ่ะปิดไป ตัวสุดท้ายนะครับที่ จะพูดถึงเนื่องจากว่า เป็นตัวที่เราจะใช้บ่อยๆ มาก ๆ เลย นั่นก็คือ This PC สมัยก่อนก็ชื่อก็เปลี่ยนแปลงเรื่อยมาใน Windows ระบบเก่าๆ นะครับ อย่างเช่น My Computer อย่างเช่นคอมพิวเตอร์เฉยๆ ใน Windows 10 ก็จะชื่อว่า This PC นะครับ เมื่อเราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เราก็จะพบกับ Drive ต่างๆ ที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราไม่ว่าจะเป็น Drive C Drive D นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์อื่นๆ ส่วนต่างๆ เหล่านี้ครับมีความสำคัญ เพราะว่าเวลาที่เราจะจัดเก็บงานหรือว่าเซฟงาน เราก็จะต้องเข้ามาเช็คพื้นที่ เราก็จะต้องเลือก Drive ต่างๆ ในการจัดเก็บนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ในส่วนตรงนี้ก็คือในส่วนของ This PC อ่ะผมปิดหน้าต่างนี้ไป This PC ตรงนี้มีความสำคัญนะครับ เพราะว่านอกจากที่เราจะใช้ในการจัดเก็บงานต่างๆ ของเราแล้วเช็คพื้นที่ต่างๆ แล้วเนี่ย ตัวของ This PC เองยังมีค่า Setting ต่างๆ ที่อยู่ ที่ตัวของ This PC ด้วย ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ สมมุติว่าเราอยากจะเช็คสเปคของเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย เราก็คลิกเมาส์ขวานะครับที่ This PC ต้องตรงนะครับ แล้วก็เลือกเมนูสุดท้ายที่มีชื่อว่า Property หลังจากนั้นนะครับก็จะแสดงหน้าต่างข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราขึ้นมานะครับ ว่าเราใช้ระบบปฏิบัติการ Windows อะไรมีรายละเอียดของแรมเท่าไหร่ CPU เป็นยังไง เราตั้งชื่อเครื่องคอมพิวเตอร์เราไว้อย่างไร ใช้ระบบปฏิบัติการที่เป็น 64 บิตหรือเปล่า หรือว่า 32 บิต เราก็มาเช็คได้ณส่วนนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปจัดการกับ Device Manager นะครับ เพื่อเข้าไปดูว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เนี่ยติดตั้งไดรเวอร์ต่างๆ ครบถ้วนหรือไม่ มีตัวไหนปิดใช้งานเปิดใช้งานตัวไหนมีปัญหาในการใช้งานอยู่โชว์ในส่วนของ Device Manager ทั้งหมดตรงนี้เราก็ใช้สำหรับ คนที่มีความชำนาญในการที่จะ ซ่อมเครื่องคอมพิวเตอร์ ปรับแต่งคอมพิวเตอร์ ดาวน์โหลดไดรเวอร์มาติดตั้งอะไรทำนองนี้นะครับอ่ะปิด ตัวเหล่านี้ไปนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวที่เป็น This PC ถือว่ามีความสำคัญมากที่สุด แล้วก็ข้อสำคัญที่สุดเลย This PC ต้องเป็น This PC จริง ๆ นะครับ เพราะหากว่าถ้า This PC นั้นเป็น shortcut นะครับ เป็น shortcut เนี่ย มันก็จะไม่ตรงกับความต้องการนะครับ มาดูกันต่อนะครับว่า This PC เป็น shortcut แล้วเป็นยังไง ผมจะเทียบให้ดูตรงนี้นะครับ ผมได้สร้าง shortcut ของ This PC เอาไว้ ซึ่งเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องเลยสำหรับการเปิดใช้งาน This PC ตรงนี้ สิ่งที่ถูกต้องคือใช้ในการซ่อนการโชว์เหมือนที่ผมได้ทำไปให้ดูในต้นคลิปนะครับ ห้ามที่จะทำเป็น shortcut แบบนี้ เราลองมาดูกันว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อันนี้เป็น This PC ของแท้นะ เราลองคลิกเมาส์ขวานะครับ เราจะเห็นเมนูในลักษณะแบบนี้นะครับ มี Property สามารถเรียกหน้าต่างที่เช็คสเปคเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ แต่ถ้าหากเป็น shortcut แล้วเนี่ย ลองดูนะ คลิกเมาส์ขวาบน This PC ที่เป็น shortcut แล้วลองเลือก Property ดู จะเห็นว่ามันมีหน้าต่างที่ไม่เหมือนกันเลย แล้วการตั้งค่าก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ เพราะฉะนั้น This PC ที่เป็น shortcut โดยสังเกตนะครับ ตัวที่เป็น shortcut จะมีลักษณะเป็นลูกศรปรากฏอยู่ที่บริเวณมุมล่างทางด้านซ้ายของไอคอน แบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับ เราลบ This PC ที่เป็น shortcut ออกไปนะครับ ก็จะเห็นว่าถังขยะนะครับ ก็จะมีกระดาษเข้ามาอยู่เป็นในลักษณะของการโชว์ว่ามีขยะอยู่ในถังนะฮะ เพราะฉะนั้น This PC ที่ถูกต้องต้องเป็นตัวแบบนี้ห้ามมีลูกศรอยู่ทางด้านล่างห้ามเป็น shortcut นะครับมิฉะนั้นแล้วการทำงานนั้นจะ ผิดพลาดไปต้องใช้คำประมาณนี้นะครับ ก็พอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับไอคอนต่างๆ เหล่านี้ซึ่งเป็นไอคอนหลักของ Windows 10 ที่ทุกคนต้องใช้ให้เป็นนะครับ ทีนี้ตัวอื่นๆครับ สังเกตนะตัวใดก็ตามนะครับไอคอนใดก็ตามที่มีลูกศรอยู่ทางด้านล่างเนี่ยเราก็จะเรียกว่า shortcut นะครับเขาก็จะเป็นทางลัดเข้าไปสู่โปรแกรมต่างๆ อย่างนี้เป็น shortcut ของโปรแกรม XnView เมื่อเรา double click เข้าไปนะครับเขาก็จะเข้าโปรแกรม XnView ต่อมา ส่วนที่เป็นโฟลเดอร์นะครับ ส่วนที่เป็นโฟลเดอร์ก็คือส่วนที่ใช้ในการจัดเก็บไฟล์ต่างๆ เราสามารถสร้างโฟลเดอร์ได้โดยการคลิกเมาส์ขวาบนพื้นที่ว่างๆ เลือกเมนู New แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ หลังจากนั้นก็พิมพ์ชื่อโฟลเดอร์ที่ต้องการเข้าไปนะครับ อย่างเช่นคำว่า ดาวน์โหลดนะครับ พอเสร็จแล้วกดปุ่ม Enter นะครับ อันนี้น่าจะซ้ำกันนะครับ อาจจะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อ ดาวน์โหลดอยู่แล้ว เดี๋ยวผมเปลี่ยนไป ใช้ชื่ออื่นก็แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าดาวน์โหลด 2 ก็ได้ เห็นไหมครับ เวลาเขาชื่อซ้ำกันเขาก็จะไม่ยอมให้เราไปสร้างโฟลเดอร์ซ้ำนะครับ เราสามารถลากจัดเรียงในส่วนของไอคอนต่างๆ เหล่านี้นะครับ เห็นไหมครับว่า ไอคอนต่างๆ เหล่านี้เขามีประเภทของเขาก็คือเป็น shortcut เป็นโฟลเดอร์ เป็นไอคอนที่เป็น ไอคอนหลักของ Windows 10 นะครับ ซึ่งก็จะทำงานแตกต่างกันนะครับ บนหน้าจอเดสก์ท็อปนี้นะครับ นอกจากที่เราจะลากไอคอนในการไปไว้ยังตำแหน่งต่างๆ ที่เราต้องการได้แล้วก็ยังมีเมนูเข้ามาช่วยนะครับ คือการคลิกเมาส์ขวานะครับ บนหน้าจอของเดสก์ท็อปนะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือก Sort by นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Sort by name ก็ได้เขาก็จะเรียงตามตัวอักษรตามชื่อให้แบบนี้นะครับลองคลิกเมาส์ขวาใหม่นะครับ แล้วเลือก Sort by ใหม่ Sort by อะไร Sort by size item type หรือว่า date modify ตรงนี้สามารถทดลองเลือกได้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการ จัดเรียงไอคอนต่างๆ ให้โดยอัตโนมัตินะครับ มาถึงส่วนสุดท้ายที่จะแนะนำให้รู้จักก็คือส่วนของ Taskbar นะครับ Taskbar เนี่ยก็จะเป็นแถบยาวๆ ที่อยู่ทางด้านล่างตรงนี้เอาไว้รองรับไอคอนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น shortcut หรือโฟลเดอร์เอามาวางไว้ที่นี่ได้ นอกจากนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราเปิดโปรแกรมต่างๆ แล้วเนี่ย เปิดขึ้นมาหลายๆ โปรแกรมนะครับ เราก็สามารถที่จะสลับโปรแกรมได้เวลาที่เราใช้งานอ่ะตรงนี้ตัวอย่างผมเปิด Google Chrome แล้วก็เปิด Mozilla Firefox Mozilla Firefox เขาก็จะอัปเดตสักแป๊บหนึ่งนะตอนนี้ผมเปิด Google Chrome เอาไว้นะ แล้วผมก็บอกว่าผมต้องการที่จะสลับไปมาระหว่าง โปรแกรม Google Chrome แล้วก็ Mozilla Firefox นะครับ ก็จะมี ปุ่มอยู่ 3 ปุ่ม ปุ่ม control ต่างๆ เหล่านี้จะอยู่ที่บริเวณมุมบนขวามือของหน้าต่างโปรแกรมต่างๆ นะครับ เราเรียกมันว่าปุ่ม control มีปุ่ม Minimize Maximize Restore อันนี้ Windows 10 ก็จะชื่อ Restore Down นะครับ แล้วก็ปุ่ม Close อ่ะตอนนี้เราเปิดโปรแกรมเอาไว้ 2 โปรแกรม เวลาที่เราจะสลับการใช้งานเนี่ย เราก็แค่คลิกเลือกไปที่โปรแกรมที่เราต้องการ เห็นไหมครับ เขาก็จะสลับไปมาแบบนี้ และเนี่ยก็คือประโยชน์ของ Taskbar นะครับ ที่เข้ามามีบทบาทในการที่ช่วยให้เรา สลับไปมาระหว่างโปรแกรม ระหว่างหน้าต่างต่างๆ ในโปรแกรมต่างๆนะฮะ ที่ Taskbar นั้นนะครับ ก็ยังมีปุ่ม Search ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะพิมพ์ command หรือว่าคำสั่งต่างๆ ลงไปนะครับ เพื่อค้นหาสิ่งที่เราต้องการ อย่างเช่น ผมจะพิมพ์คำว่า Control Panel เนี่ย ผมพิมพ์แค่ control แค่นี้นะครับ เขาก็จะโชว์ Control Panel ขึ้นมาคลิกเข้าไปก็จะเข้า Control Panel ได้เลย อันนี้เป็นข้อดีของช่อง Search ตรงนี้นะครับ ทางด้านขวาของ Taskbar เนี่ยก็จะมีไอคอนต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับโปรแกรมที่เราเปิด แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ที่ Windows มีมาให้ อย่างเช่นสภาพอากาศนะครับ หรือแม้แต่การปรับแต่งในส่วนของ Wi-Fi การเปิดลำโพง การเปลี่ยนภาษานาฬิกาอยู่ที่ Taskbar ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดหน้าต่างโปรแกรม Mozilla Firefox ตรงนี้ไปซะก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ ดูแล้วก็เข้าใจง่ายๆ Taskbar นะครับยังมีปุ่มอีกตัวหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือปุ่ม Start นะครับเอาไว้เรียกโปรแกรมต่างๆขึ้นมาใช้งานนั่นเองนะครับแล้วก็ Taskbar ตรงนี้นะครับสามารถล็อกหรือไม่ล็อกก็ได้มาลองมาดูนะผมคลิกเมาส์ขวาบน Taskbar นะครับตอนนี้ล็อก the Taskbar ไม่ได้ล็อกนะครับเอาเครื่องหมายติ๊กถูกออกเนี่ยเราสามารถที่จะลาก Taskbar ไปยังตำแหน่งต่างๆที่เราต้องการได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านไหนส่วนไหนของหน้าจอนะครับในทั้ง4ด้านตรงนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่า Taskbar นั้นถูกล็อกเอาไว้นะลองคลิกเมาส์ขวาบน Taskbar แล้วก็เลือก Lock the Taskbar ดูนะครับเราก็จะไม่สามารถลากได้นะครับซึ่งเป็นการล็อก Taskbar เอาไว้ไม่ให้ขยับเขยื้อนนั่นเองนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของ Desktop ซึ่งผมได้ยกตัวอย่างเพียงคร่าวๆเท่านั้นนะครับเนื่องจากว่าถ้าจะลงรายละเอียดเข้าไปในแต่ละส่วนเนี่ยต้องอธิบายกันอีกยาวหลายชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นให้ทราบเอาไว้ว่าตรงนี้ทั้งหมดตรงนี้นะครับก็คือภาพรวมของ Desktop ที่ทุกท่านควรทราบและควรเข้าใจว่า Desktop นั้นคืออะไร หวังว่าเรื่องราวใน EP นี้นะครับจะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามใดๆ สามารถพิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ EP นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ